I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ เด็กเก่ามาเพียบเผย line up แมนยูไนเต็ดหากดึงตัวแกมพอตเตอร์มาคุมทีม แฟนปีศาจแดงคิดอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยสื่ออังกฤษคาด สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าได้แกมพอตเตอร์เข้ามาคุมทีมแทนเอริกเทนฮากสื่อจากอังกฤษนะครับได้ทำการรายงานว่าเซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษได้วางตัวแกมพอตเตอร์อดีตผู้จัดการทีมเชลซีเป็นคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ของกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต่อไป หากปีศาจแดงตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่ง โดยเซอร์จิมนะครับตกลงเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์หน้านี้ โดยมีรายงานว่าเจ้าตัวได้พูดคุยกับแกมพอตเตอร์ไปบ้างแล้ว หลังชื่นชอบในฝีมือและอยากดึงตัวไปคุมทีมนี้สโมสรที่ตัวเองเป็นเจ้าของมาแล้วด้วย โดยพอตเตอร์วัย สี่สิบแปด ปีกำลังว่างงานอยู่ในเวลานี้นะครับ หลังโดนเชลซีไล่ออกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยสร้างชื่อกับการคุมสวอนซีในระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แล้วมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับไบรตันในระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง ขณะที่เดอะการ์เดียนสื่อเมืองผู้ดีได้เชื่อว่าหากพอตเตอร์มาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็คาดว่าหน้าตานักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงของปีศาจแดงคงเป็นดังนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่า อังเดโอนาน่านายทวารทีมชาติแคมารูนจะได้ทำหน้าที่เฝ้าเสาต่อไป แม้เริ่มต้นซีซั่นกับปีศาจแดงยังไม่น่าประทับใจก็ตาม กองหลังจะเป็นอารอนวันบิซาก้า นองแคลโตดิโบ ลิซันโดมาติเนส เอสตูปิยาน โดยการมาของเซอร์จิมนั้นได้เล็งอยู่แล้วนะครับที่จะดึงตัวนองแคลโตดิโบปากันหลังของนี้มาเสริมแนวรับ และถ้าได้มาร่วมทีมก็จะยืนคู่กับลิซานโดมาติเนส ขณะที่พอตเตอร์คงจะดึงเด็กเก่าอย่างเอสตูปิยานแบ็กซ้ายของไบตันมาแย่งตำแหน่งกับลุคชอนะครับ ส่วนแบ็กขวาให้อารอนวันบิซาก้าทำหน้าที่ต่อไป กองกลางจะเป็นยูซุฟโฟฟาน่า บูโน่เฟอร์นันเดส และเอนซิโซ พอตเตอร์น่าจะไปดึงยูซุฟโฟฟาน่ามิดฟิลด์ของโมนาโกมารับหน้าที่แทนคาเซมิโล โดยยืนอยู่หลังบูโน่เฟอร์นันเดสและเอนซิโซ เด็กเก่าอีกรายที่จะไปดึงตัวมาจากไบตัน กองหน้าจะเป็นมาดูเอเก้ ลัดมุตฮอยลุน และอเลฮันโดกานาโช แกมพอตเตอร์น่าจะไปดึงมาดูเอเก้ปีกของเชลซี มาลากเลื้อยทางฝั่งขวาแทนแอนโทนีส่วนด้านซ้ายนะครับจะให้เป็นหน้าที่ของอเลฮันโดกานาโชที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง หรือมาคัตแรชฟอร์ดนะครับ ขณะที่รับมุตฮอยลุนจะได้รับบทเป็นกองหน้าตัวเป้าสำหรับการมาของแกมพอตเตอร์เพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร จะสามารถเข้ามาแก้ปัญหาของทีมปีศาจแดงได้หรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับโดยล่าสุดนะครับสื่อชื่อดังอย่างสกายสปอร์ตที่มีความน่าเชื่อถือได้ได้รายงานยืนยันแล้วนะครับว่าเซอร์จิมเรดคลิฟมีชื่อของแกมพอตเตอร์อยู่ใน list จริงหากเอริกเทนฮากต้องหลุดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมก็น่าจะเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับแกมพอตเตอร์ที่จะเข้ามารับงานคุมปีศาจแดงต่อจากเอริกเทนฮากไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอีกหนึ่งแคนดิเดตผีเลโลเปเตกีเสียบเทนฮากมีรายงานเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งคว้าตัวโลเปเตกีอดีตนายใหญ่ทีมชาติสเปนเข้ามาเสียบเก้าอี้แทนเอริกเทนฮากหากกุนซือชาวดัตช์โดนปลดออกจากตำแหน่งอนาคตของเอริกเทนฮากในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเริ่มไม่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆโดยก่อนหน้านี้เขาพาทีมปาชัยให้กับบอร์นมัธคาบ้านสามประตูต่อศูนย์ต่อด้วยการจบอันดับบ๊วยในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีศาจแดงมีคิวบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ซึ่งผลที่จะออกมานะครับมีความสำคัญต่ออนาคตของเอริกเทนฮากเป็นอย่างมากซึ่งวิกฤตผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นหลังจากที่เอริกเทนฮากได้รับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนโดยเขาพาต้นสังกัดคว้าชัยชนะสามนัดติดต่อกันแบบไม่เสียประตูตามการรายงานของเรเลโวนะครับสื่อชื่อดังของสเปนได้รายงานว่าทีมดังจากอังกฤษเริ่มมองหาตัวแทนของเอริกเทนฮากแล้วในตอนนี้หากว่าเอริกเทนฮากถูกปลดออกจากตำแหน่งในเร็วๆนี้อีกหนึ่งรายชื่อที่ทีมปีศาจแดงมองก็คือโลเปเตกีนะครับถูกยูไนเต็ดประเมินค่าตัวเอาไว้สูงและอาจจะกลายเป็นกุนซือรายที่หกนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปเมื่อประมาณทศวรรษที่แล้วโดยก่อนหน้านี้นะครับโลเปเตกีปฏิเสธข้อเสนอจำนวนสิบหกล้านปอนด์ต่อปีจากสโมสรในลีกซาอุดีอาระเบียเพื่อโอกาสที่จะทำงานในประเทศอังกฤษโดยก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่าทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ให้ความสนใจเขาอยู่ด้วยเช่นกัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับบายแมนยูวารานส่อหาทีมใหม่ย้ายฟรีซัมเมอร์ดีแอตเลติกสื่อเชื่อถือได้ในเมืองผู้ดีได้รายงานว่าราฟาเอลวารานกองหลังจอมเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจเปิดการเจรจาย้ายสังกัดล่วงหน้าในเดือนมกราคมนี้เพื่อเก็บของออกจากสโมสรแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์เซนเตอร์แบ็กดีกรีแชมป์โลกย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่ในโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง สี่สิบสอง ล้านปอนด์อย่างไรก็ดีนะครับในช่วงหลังเขากลายเป็นตัวสำรองในทีมของเอริกเทนฮากซึ่งตอนแรกมีการระบุว่าสตาร์เฟรนช์แมนได้ตกลงสัญญายาว สี่ ปีกับสโมสรแต่ล่าสุดนะครับมีการยืนยันแล้วว่าจริงๆแล้วเขาเซ็นสัญญา สาม ปีพ่วงออปชั่นต่อ หนึ่ง ปีโดยเชื่อว่ายูไนเต็ดจะไม่ต้องการใช้เงื่อนไขต่อสัญญาดังกล่าวและวารานก็จะย้ายออกจากสโมสรได้แบบไม่มีค่าตัวต่อไป ซึ่งในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ นักเตะจะเข้าสู่ หก เดือนสุดท้ายของสัญญา จะได้รับอนุญาตให้ตกลงสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ เมื่อตลาดนักเตะเดือนมกราคมเปิดขึ้น โดยคาดว่าหากสถานการณ์ยังเป็นแบบเดิม วารานน่าจะเลือกใช้โอกาสนี้นะครับเจรจากับทีมอื่นในยุโรปเพื่อทำข้อตกลงล่วงหน้าย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ทันทีไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูอยากคว้าตัวดาวดังพรีเมียร์ลีกแก้ปัญหาที่ขาดหายเดือนมกราคมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกเป็นข่าวอยากได้ตัวซูอัลปาลินยากองกลางตัวรับของฟูแล่มมาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เพื่ออัปเกรดแดนกลางโดยเฉพาะเกมป้องกันวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ หก ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังผ่านไป สิบหก นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนได้ตกเป็นข่าวว่าสนใจกองกลางตัวรับคนใหม่อย่างซูอัลปาลินยาจากฟูแลมตามรายงานของฟิคเยสสื่อชื่อดังของสเปนโดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับบาเยิร์นมิวนิกเกือบปิดดิวปาลินยาไปร่วมทีมได้แต่สุดท้ายดิวก็ล่มนะครับเพราะทางฝั่งฟูแลมหาตัวแทนปาลินยาไม่ทันโดยค่าตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้อยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์รายงานได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังนะครับในฤดูกาลนี้โดยจำเป็นต้องอัปเกรดแดนกลางหลังจากที่คาเซมิโร่ สกอตต์แม็กโทมิเน่และโซฟิยานอัมราบัตยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีพอโดยทีมฟูแล่มพร้อมจะขายดาวเตะรายนี้แต่ต้องได้ค่าตัวที่เหมาะสมเท่านั้นเพราะในตอนนี้นักเตะยังเหลือสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด หรืออีก ห้า ปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับซูอัลปาลินยา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับโรมาโน่ชี้ชัดสถานีต่อไปฟันเดอร์เบกหลังเตรียมย้ายออกจากแมนยูดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางตกอับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสสูงนะครับที่จะย้ายสู่ไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการฟาบริซิโอโรมาโน่ผู้สื่อข่าวชื่อดังได้ยืนยันว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางตกอับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสสูงแล้วนะครับที่จะย้ายสู่ไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการแม้จะยังไม่ขอประทับตา Here we go ตามสไตล์ก็ตามโรมาโน่ได้เผยว่าแฟรงก์เฟิร์ตนำหน้าทุกทีมนะครับในการเซ็นสัญญากับดอนนี่ฟันเดอร์เบกพร้อมได้ระบุว่าเป็นสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ภายหลังการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรเป็นไปด้วยดีโดยในซีซั่นนี้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีที่หลุดจากโผทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาตลอด สอง ปีหลังกลับมาอยู่ในทีมของเอริกเทนฮากนะครับเจ้านายเก่าที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมทว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ยังไม่สามารถสอดแทรกลงสนามได้ซึ่งจนถึงตอนนี้เขาได้ลงเล่นแค่สองนัดถ้วนเท่านั้นโดยโรมาโน่ได้รายงานว่าฟันเดอร์เบกต้องการย้ายออกการเจรจาระหว่างทั้งสองฝั่งกำลังคืบหน้าด้วยดีแฟรงก์เฟิร์ตมีโอกาสมากกว่าใครในการได้ตัวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปด้วยสัญญายืมตัวฟาบริซิโอโรมาโน่ระบุและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า ธันวาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Back, everybody wanna know.